ธรรมธาราบทที่สิบห้าไล่พระลงรถ คืนวันนั้นหลังจากเดินจงกรมกลับไปกลับมาระหว่างต้นสักสองต้นจนเมื่อยแล้ว อาตมาก็กลับมานั่งพักผ่อนบนเฉลียงกุฏิน้อยขณะที่กำลังนั่งพักอยู่นั้นคำสอนของพระอาจารย์ได้เกิดผุดขึ้นในจิตใจครั้งหนึ่ง ท่านเคยสอนไว้ว่าเมื่อก้าวย่างเข้าไปสถานที่แห่งใดเป็นครั้งแรก เกิดความรู้สึกอบอุ่นใจและความคุ้นเคยทันทีทันใด แสดงว่าในชาติก่อนชาติใดชาติหนึ่งเราเคยเกิดและอยู่ที่นั่นมาก่อน ถ้าเป็นป่าเราเคยเกิดเป็นสัตว์หรือรุกขเทวดาอยู่ที่นั่น ถ้าเป็นบ้านเราเคยเกิดเป็นคนอยู่ที่นั่นที่ฉะนั้นไม่ควรอยู่นาน เพราะจะทำให้เกิดการติดถิ่นติดบุคคลเป็นโอกาสที่จะพบคู่เวรคู่กรรมในอดีตชาติ ความยุ่งยากที่ไม่คาดหมายมาก่อนอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยแรงกรรมเป็นอันตรายต่อการประพฤติธรรมเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้น เมื่อคิดเปรียบเทียบคำสอนของพระอาจารย์กับประสบการณ์ของตน ตั้งแต่วาระแรกที่มาถึงอารามตีนดอยแห่งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นความจริง อาตมายังจำได้ว่าในบ่ายวันแรกที่อาตมาเข้าเข้าสู่บริเวณอารามนั้นเกิดความรู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาดคล้ายกับเพิ่งกลับถึงบ้านเคยอยู่อู่เคยนอนโขดเขินเนินดินร่องห้วยทุกแห่งต้นไม้ทุกต้น ดูคุ้นตาคุ้นใจอย่างประหลาด ความสุขสบายใจอย่างลึกซึ้งนี้เองเป็นเหตุทำให้อาตมาฝ่าฝืนคำสั่งของพระอาจารย์อยู่นานเกินกำหนดจนประสบเหตุร้ายแรงน่าสยองขวัญที่เพิ่งผ่านพ้นไป อาตมาได้ตัดสินใจตั้งแต่บัดนั้นว่าจะอำลาอารามแห่งนี้ ออกเดินทางต่อไปในวันรุ่งขึ้นพอตัดสินใจเสร็จก็เกิดความเศร้าใจอาลัยรักอารามอย่างลึกซึ้ง แต่อาตมาก็พยายามตัดห่วงอะไรเสียที โดยคิดว่าชีวิตมีอันจำพรากเป็นธรรมดาอย่าว่าแต่สถานที่และบุคคลเลย โดยที่สุดแม้แต่ชีวิตร่างกายของเราเองสักวันหนึ่งก็ต้องทิ้งไว้เบื้องหลัง เช้าวันรุ่งขึ้นอาตมาเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านอำลาญาติโยมกลับวัดฉันภัตตาหารแล้วก็อำลาสหธรรมิก อันมีท่านวิชานันทะเป็นประธานท่านแสดงความประหลาดใจมากที่เห็นอาตมาจะจากไปอย่างกระทันหันเพราะท่านเข้าใจว่าอาตมาจะอยู่จำพรรษากับท่านที่นี่ ท่านได้พยายามขอร้องให้อาตมาอยู่กับท่านต่อไปโดยเหตุผลว่า ถ้าท่านไปเสียผมก็ขาดที่ปรึกษาธรรมไป เพราะผมเรียนรู้จากตำราแต่ท่านเรียนรู้จากการปฏิบัติจึงรู้แจ่มแจ้งผิดกัน ต่อไปนี้เกิดความสงสัยขึ้นมาไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครเสียดายจริงๆ อัตตาหิอัตโนนาโถ อาตมาตอบท่านวิชานันทะด้วยพุทธภาษิตแล้วก็กล่าวคำอำลาเป็นครั้งสุดท้าย อาตมาสะพายบาตรแบกกลดเดินทางผ่านทุ่งนาป่าไม้เรื่อยๆยังไม่มีจุดหมายปลายทางตามที่เคยปฏิบัติมา จุดหมายปลายทางของอาตมาก็คือป่าช้าหรือราวป่าใกล้ๆหมู่บ้านที่อาตมาเห็นว่าควรหยุดพักสำหรับวันนั้น ไม่มีการตั้งจุดหมายไว้ล่วงหน้า เพราะการตั้งจุดหมายไว้เบื้องหน้าเป็นการสร้างเงื่อนไขบังคับตัวเองโดยไม่จำเป็น ทำให้เกิดความกังวลใจเกี่ยวกับระยะทางเกี่ยวกับเวลา เกรงว่าจะไปไม่ถึงจุดหมายตามเวลาที่กำหนดไว้ทำให้เสียอิสรภาพและความสุขสบายทางใจ เพราะเหตุนี้อาตมาจึงไม่ตั้งจุดหมายไม่กำหนดระยะทางไม่นับเวลานาที แต่เดินไปเรื่อยดุจปุยเมฆที่ล่องลอยไปในน่านฟ้าในเวลาบ่ายอาตมาพบตัวเองอยู่บนถนนลาดยางสายหนึ่งจึงตัดสินใจเดินตามถนนสายนั้น มุ่งหน้าสู่ทิศใต้แสงแดดในตอนบ่ายร้อนระอุพอดูแต่ก็ยังเย็นกว่าไฟกิเลสที่เผาลนจิตใจของมนุษย์ ความร้อนทำให้เกิดความกระหายน้ำแต่มองไม่เห็นที่ที่พอจะได้น้ำมาดื่ม ทำให้เห็นชัดขึ้นว่าความกระหายน้ำเป็นทุกข์ชนิดหนึ่ง แต่ก็ยังดีกว่าความกระหายใจของมนุษย์ด้วยอำนาจตัณหา อาตมาได้หยุดพักที่ใต้ร่มไม้ข้างถนนเพื่อให้ขาที่เริ่มเจ็บปวดเพราะการใช้งานหนักได้พักผ่อน ขณะที่นั่งพักก็ไม่ได้ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์เพราะพระอาจารย์ของอาตมากำชับนักหนาว่าทรัพย์สมบัติทุกชนิดในโลกแม้จะสูญหายไปแล้ว ยังมีหวังได้กลับคืนแต่เวลาแห่งชีวิตที่ผ่านไปแล้วไม่มีทางได้กลับคืนเลย เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปเปล่าๆโดยไม่ได้ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านจงทำเวลาทุกๆนาทีให้เป็นประโยชน์ ถ้าทำทางกายไม่ได้จงทำทางวาจาถ้าทำทางวาจาไม่ได้จงทำทางใจ คือคิดนึกในสิ่งที่ดีมีประโยชน์พระอาจารย์เคยแนะว่าถ้าไม่มีอะไรจะทำทางกายวาจาใจและไม่อยากทำอะไร จงหยิบเอาหนังสือสุภาษิตขึ้นมาเปิดอ่านพบสุภาษิตบทใด ให้อ่านทบทวนสุภาษิตบทนั้นจนจำได้และพิจารณา จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตได้มากเพราะสุภาษิตแต่ละบทนั้นนักปราชญ์ได้คิดแต่งขึ้นจากประสบการณ์ของตนเองและของคนอื่น พิจารณาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนเป็นเวลานานจนแน่ใจแล้วว่าเป็นความจริงแท้จึงผูกเป็นสุภาษิตไว้สอนคนรุ่นหลังสุภาษิตต่างๆแม้จะเป็นข้อความสั้นๆแต่ก็บรรจุเอาความจริงของชีวิตของสังคมมนุษย์และของโลกไว้ได้ทั้งหมด ฉะนั้นเมื่อพบสุภาษิตใดๆอย่ามองข้ามไปให้นำมาพิจารณาอย่างละเอียด จะได้ความรู้เท่ากับอ่านหนังสือเล่มใหญ่ทีเดียวตั้งแต่นั้นมาอาตมาจึงสนใจสุภาษิตต่างๆได้ถือสมุดบันทึกเล่มเล็กๆไว้กับตัว พบสุภาษิตดีๆไม่ว่าของชาติใดภาษาใดเป็นต้องจดใส่สมุดพกนั้นไว้ทันที ว่างๆก็นำมาอ่านและพิจารณา วิธีอ่านก็ไม่จำเป็นต้องเปิดตั้งแต่หน้าแรกเปิดหน้าไหนพบสุภาษิตอะไรก็อ่านและพิจารณาสุภาษิตนั้น สำหรับคราวนี้อาตมาหยิบสมุดพกออกมาจากย่ามพอเปิดออกดูก็พบสุภาษิตฝรั่งบทหนึ่งว่า Forgive others but yourself never ซึ่งแปลความว่าจงให้อภัยแก่คนอื่น แต่อย่าให้อภัยแก่ตนเองเป็นอันขาด อาตมาเริ่มคิดวิจารณ์เนื้อความของสุภาษิตนั้นทันทีสุภาษิตบทนี้มีความหมายในทางสอนใจได้เป็นอย่างดี เพราะคนเราทุกคนย่อมมีความรักตนเป็นมูลฐานอยู่แล้วสมดังความของพระพุทธภาษิตว่านัตถิอสมังเปมังซึ่งแปลว่าความรักอื่นเสมอด้วยรักตนไม่มี เมื่อบุคคลรักตนก็ย่อมเข้าข้างตนเห็นแก่ตัวเมื่อตนทำความดีเพียงเล็กน้อยก็อยากให้ปรากฏอยากให้คนอื่นรับรู้ อยากมีหน้ามีตาอยากได้รับการยกย่องสรรเสริญตรงกันข้ามเมื่อตนทำความชั่วแล้วกลับไม่อยากรับความชั่วนั้น ถ้ายอมรับก็ถือว่าเป็นความผิดเพียงเล็กน้อยแล้วให้อภัยแก่ตนเองอย่างง่ายดาย บางคนนอกจากจะไม่ยอมรับความผิดที่ตนทำแล้วยังโยนความผิดให้คนอื่นอีกด้วย ทำให้เกิดถ้อยร้อยความทะเลาะวิวาททำร้ายล้างผลาญกัน ปราชญ์ผู้เห็นความยุ่งยากของเรื่องนี้จึงได้ผูกสุภาษิตบทนี้ขึ้นเพื่อสอนใจคน เพื่อให้คนหมั่นสำรวจตรวจดูตนเองอยู่เสมอถ้าพบข้อผิดพลาดของตนเองแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็รีบแก้ไขปรับปรุงเสีย โดยวิธีนี้เท่านั้นคนจึงจะดีขึ้นได้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นได้ เพราะเท่ากับล้างสิ่งสกปรกออกจากตนทุกๆครั้งที่มีสิ่งสกปรกมาถูกต้องตน ตรงกันข้ามถ้าตนทำความผิดแล้วไม่ยอมรับผิดให้อภัยแก่ตนเอง ก็เท่ากับไม่ยอมล้างสิ่งสกปรกออกจากตนความสกปรกนั้นจะหมักหมมพอกพูนขึ้นทุกที จนกระทั่งเขากลายเป็นก้อนความสกปรกโสมมเน่าเหม็น ไม่มีใครอยากเข้าใกล้คบค้าสมาคมด้วย ขณะที่อาตมากำลังนั่งคิดวิจารณ์สุภาษิตนั้นอยู่นั่นเอง ความคิดอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นคือคิดว่าถ้ามีรถยนต์โดยสารผ่านมาจะขออาศัยเขาโดยสารไป ก็อาจช่วยบรรเทาความไม่ขบแข้งขาได้บ้าง คิดเช่นนั้นแล้วก็นั่งคอยรถคิดวิจารณ์ใจความของสุภาษิตไปพลางครู่ใหญ่ผ่านไปหูอาตมาแว่วได้ยินเสียงรถยนต์คันหนึ่งดังมาแต่ไกล จากทางด้านทิศเหนืออาตมาดีใจรีบออกไปยืนบนถนนและยกมือขึ้นโบกเป็นสัญญาณให้รถหยุดตามที่เคยปฏิบัติมา แต่อาตมาสังเกตเห็นว่ารถยนต์คันนั้นหาได้ลดความเร็วลงเพื่อจะหยุดรับอาตมาไม่ มันวิ่งอย่างรวดเร็วแล้วก็วิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว อาตมาสังเกตเห็นว่ารถคันนั้นมีคนโดยสารค่อนข้างแน่น แม้บนหลังคาก็เต็มไปด้วยสัมภาระสิ่งของต่างๆนั้นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนขับไม่ยอมหยุดรับอาตมา เพราะการจัดที่ทางให้พระภิกษุในรถโดยสารแน่นๆไม่ใช่ของทำได้ง่ายๆฉะนั้นคนขับบางคนจึงไม่เต็มใจที่จะรับคนโดยสารที่เป็นพระอาตมาจึงกลับเข้าไปนั่งใต้ต้นไม้คอยรถคันอื่นต่อไป ความกระหายน้ำรบกวนหนักขึ้นจนรู้สึกลำคอแห้งน้ำลายเหนียว ครู่ใหญ่ผ่านไปก็มีรถโดยสารอีกคันหนึ่งวิ่งมาจากทางทิศเหนือ อาตมารีบออกไปยืนข้างถนนโบกมืออีกแต่รถยนต์คันนั้นก็วิ่งผ่านไปอีกโดยไม่อะไรใยดีทั้งทั้งที่บนรถมีคนโดยสารไม่มากนัก ความโกรธเคืองเล็กน้อยคุกรุ่นขึ้นในใจของอาตมา แต่เมื่อได้สติกลับคืนมาก็รีบระงับมันเสียโดยคิดว่าเราเป็นคนอื่น ไม่มีส่วนเป็นเจ้าของรถคันนั้น เจ้าของที่แท้จริงของเขาย่อมมีสิทธิ์เหนือรถของเขาอย่างสมบูรณ์เขาจะหยุดรับใครหรือไม่ย่อมมีสิทธิ์ทำได้อย่างสมบูรณ์ คิดดังนี้แล้วอาตมาก็กลับเข้ามานั่งทนความกระหายน้ำใต้ต้นไม้ต่อไป เวลาผ่านไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มีเสียงรถยนต์อีกคันหนึ่งดังมาตามถนนทางทิศเหนืออาตมาออกไปยืนโบกมือตามเคย แต่คราวนี้สักแต่ว่าทำไปโดยไม่มีความหวังใดๆเพราะรถยนต์สองคันที่ผ่านไปนั้นทำให้อาตมาได้บทเรียนบทหนึ่งว่าการตั้งความหวังไว้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นถ้าเกิดความผิดหวังจะเป็นทุกข์ฉะนั้นควรทำไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องตั้งความหวังใดๆไว้แต่ทำอย่างดีที่สุดถ้าประสบผลสำเร็จก็ดีไปถ้าล้มเหลวก็จะไม่ผิดหวังและเกิดทุกข์ เพราะเราไม่มีความหวังอยู่แล้วแต่บางทีสิ่งที่เราไม่เคยหวังเลยกลับเกิดขึ้น ปรากฏว่ารถยนต์โดยสารคันนั้นได้หยุดกึกลงข้างหน้าอาตมา และเด็กเก็บค่าโดยสารได้ลงจากรถมาช่วยขนเอาบาตรและกลดของอาตมาขึ้นไปบนรถด้วย พออาตมาขึ้นนั่งเรียบร้อยที่ท้ายรถแล้วรถก็เริ่มออกวิ่ง สังเกตดูภายในรถมีคนโดยสารนั่งอยู่ตอนหน้าเพียงไม่กี่คนเท่านั้น นี่อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาหยุดรับอาตมา ครู่ใหญ่ผ่านไปเด็กเก็บค่าโดยสารก็หยุดยืนอยู่ข้างหน้าอาตมายื่นมือมาขอรับค่าโดยสารอาตมารู้สึกตกใจเล็กน้อย เพราะไม่มีเงินค่าโดยสารจะให้เขาและไม่คิดว่าเขาจะเก็บค่าโดยสารจากพระ เพราะอาตมาเคยขออาศัยโดยสารมาหลายครั้งหลายบ้านหลายเมืองแต่ไม่เคยเสียค่าโดยสารเพราะเขาไม่เก็บค่าโดยสารจากพระ อาตมาบังเอิญไม่มีเงินติดตัวเลย อาตมาพูดกับเด็กเก็บค่าโดยสาร ขออาศัยโดยสารไปเปล่าๆจะได้ไหมไม่ไปไกลนักหรอก พอถึงหมู่บ้านข้างหน้าถ้ามีผู้โดยสารขึ้นมากๆอาตมาก็จะลงทันที เด็กคนเก็บค่าโดยสารยืนจ้องดูอาตมาด้วยสายตาแสดงความไม่พอใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็หันหลังกลับเดินไปทางหน้ารถ เขาชะโงกหน้าออกไปพูดกับคนขับอยู่ครู่หนึ่ง แล้วรถก็ค่อยๆลดความเร็วลงและหยุดกึกลงข้างทาง เด็กเก็บค่าโดยสารเดินมายืนข้างหน้าอาตมาด้วยท่าทางเป็นสง่าและพูดว่า ขอนิมนต์ท่านลงจากรถ อาตมาจ้องดูเขาด้วยความรู้สึกงงๆอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็คว้าบาตรและกลดเดินลงจากรถขณะที่อาตมากำลังยืนอยู่บนบันไดรถขาข้างหนึ่งก้าวลงชวนจะถึงพื้นนั่นเอง รถคันนั้นก็กระชากออกเต็มแรงทำให้อาตมาพลัดตกลงจากรถไปนอนอยู่บนถนน บาตรและกลดหมุนกระเด็นไปคนละทาง อาตมาพยุงกายลุกขึ้นปัดฝุ่นออกจากจีวร มองตามหลังรถคันนั้นไปด้วยความโกรธเคืองซึ่งฟุ้งขึ้นมาในจิตใจโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อได้สติกลับคืนมาอาตมาก็พยายามระงับมันเสีย โดยคิดว่าการที่เขาไล่อาตมาลงมาจากรถนั้นเป็นการกระทำที่ชอบด้วยเหตุผลแล้ว เพราะเจ้าของรถเขาสละเงินจำนวนมากไปซื้อรถมาวิ่งก็เพื่อต้องการเงินนำไปเลี้ยงบุตรภรรยาญาติมิตรและตนเอง ใครมีเงินให้เขาเขาก็ยินดีรับขึ้นโดยสารรถของเขาอย่างเต็มที่ใครไม่มีเงินเสียค่าโดยสารให้เขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รับให้โดยสาร ถ้าขืนขึ้นไปโดยสารโดยไม่มีเงินเสียก็เท่ากับละเมิดสิทธิ์ของเขา เขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะไล่ลงจากรถโดยสารของเขาได้ทุกเมื่อ ฉะนั้นการที่อาตมาถูกไล่ลงเพราะไม่เสียเงินค่าโดยสารให้เขาจึงเป็นการกระทำที่ชอบแล้ว คิดดังนี้แล้วความโกรธเคืองก็ลดลงแต่ยังไม่หายไปทีเดียว เพราะจิตใจยังหวนคิดถึงการที่เขาไล่อาตมาลงอย่างทารุณกลั่นแกล้งอาตมาตกจากรถซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่มีเหตุผลไม่น่าให้อภัยเลยแต่อาตมาก็พยายามระงับความโกรธที่ยังเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยนั้น โดยคิดว่าถ้าเขากระทำอย่างนั้นด้วยเจตนาชั่วก็แสดงว่าเขาเป็นคนชั่ว จิตใจเขาถูกโลภะโทสะโมหะครอบงำจนเป็นใจที่มืดบอด ถ้าการกระทำความชั่วมีผลเป็นทุกข์จริงก็แสดงว่าเขากำลังเดินทางไปสู่ความทุกข์เปรียบเหมือนคนตาบอดที่กำลังเดินไปสู่ปากเหว ถ้าเขาเผลอมาเหยียบเท้าของเราเข้าบ้างเราควรจะโกรธเขาหรือควรจะสงสารเขาให้อภัยแก่เขา ทุกคนย่อมจะยินดีให้อภัยแก่เขาอาตมาพูดกับตนเองว่า forgive others but yourself never แล้วก็เก็บบาตรและกลดออกเดินทางต่อไป โดยไม่ตั้งใจขอโดยสารรถคันใดอีก